เติมเกม Path of Exile สอง เข้าไว ผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในที่สุดคลังเก็บของก็ลดราคาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เรารอกันมาเกือบอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งใครที่เก็บแต้มไว้เพื่อรอที่จะซื้อคลังตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันเนาะว่ามีคลังอันไหนที่จำเป็นต้องซื้อบ้างนะครับหรือเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับมี สามร้อย แต้มเนี่ยเราควรจะเอาไปซื้อคลังอันไหนก่อนดีนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำให้นะครับโอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูคลังทั้งหมดที่เขามีขายกันก่อนนะครับผมว่าในแต่ละคลังเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรได้บ้างเนาะอันแรกก็คือคลังเงินตราเนาะซึ่งคลังนี้เราก็จะเอาไว้เก็บพวกอบต่างๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแยกเป็นกองๆเนาะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีตันหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เคยใช้มาเนี่ยยังไม่มีอันไหนที่มันตันเลยนะครับเราสามารถเก็บเข้าไปได้เรื่อยๆเลยเนาะแล้วก็ช่องด้านล่างเนี่ยจะมีเอาไว้เก็บพวกเศษชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเอาไว้เก็บพวกอักขระนั่นเอง ส่วนช่องกลางตรงนี้ถามว่ามันมีไว้ทำอะไรตรงนี้มันมีไว้เพื่อให้เราได้ feel ในการ craft ของนะครับก็ให้มองว่ามันเป็นโต๊ะ craft โต๊ะหนึ่งเนาะเวลาที่เราจะเอาไอเทมอะไรมา craft เนี่ยอ่ะเราก็เอามาวางไว้บนโต๊ะ craft อย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถเอามา craft เอามาอัปเกรดตรงนี้นั่นจากตรงนี้ได้เลยเนาะเออมันก็แค่ทำขึ้นมาเพื่อให้เราได้ feel นั้นเฉยๆนะครับต่อไปคลังหินนะครับคลังนี้ก็จะเอาไว้เก็บพวกหินเสริม skill แล้วก็หินหยาบต่างๆรวมถึงพวก skill และ skill เสริมที่เราสลักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเก็บไว้ในนี้ได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็มันจะมีการแบ่งแยกตามเลเวลให้เราด้วยเนาะซึ่งมันดูง่ายมากๆนะครับคลังนี้ถ้ามีเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตง่ายขึ้นมากๆนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นคลัง essence เนาะคลังนี้เนี่ยถ้ายังไม่ถึงช่วง end game เราจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยมัน drop ค่อนข้างยากเนาะนานๆทีถึงจะ drop นะเราเอาไปเก็บไว้คลังธรรมดาก็ยังได้เลยนะครับสำหรับของพวกนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นคลัง Delirium นะครับอันนี้ก็ตามชื่อเลยเอาไว้เก็บพวก Delirium เนาะซึ่งก็จะเป็นไอเทมที่เรามักจะได้ในช่วงคอนเทนต์ end game อีกเหมือนกันนะถ้ายังเล่นไม่ถึงเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นคลัง unique นะครับคลังนี้ก็เหมือนกับตู้โชว์นะเราสามารถเอาของส้มนะครับหรือว่าไอเทม unique ต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันได้เนาะเพื่อสะสมนะแต่ว่าไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยมันเก็บได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเราได้อันซ้ำมาสองอันเนี่ยเราจะเอามาเก็บไว้ซ้ำกันได้เนาะให้มองว่ามันเป็นตู้โชว์ละกันนะครับเราได้ของ unique มาก็เอามายัดใส่คลังเนาะเพื่อสะสมนะหรือว่าเอาไว้ดูเพื่อความสวยงามประมาณนั้นนะครับคุณค่าทางใจนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะหยิบออกมาใช้งานตอนไหนก็ได้เหมือนกันนะครับหยิบออกมาใช้งานตอนไหนก็ได้เลย ต่อไปก็จะเป็นคลังสำหรับเก็บขวดยานะครับอันเนี้ยก็ตามชื่อมันนั่นแหละเอาไว้เก็บพวกขวดยาแล้วก็ขวดยามานาเนาะสำหรับตอนนี้ขวดยามีแค่สองประเภทนะทุกคนแต่ว่าในอนาคตไม่รู้ว่าเขาจะ อัปเดตเอาขวดยาชนิดอื่นๆเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าเหมือนกับ PoE หนึ่งนะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่น PoE หนึ่งมาเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไปศึกษาข้อมูลมาจากช่องทางอื่นๆเหมือนกันเนาะเห็นเขาบอกว่า PoE หนึ่งเนี่ยมันจะมีขวดยาหลายประเภทเนาะถ้าเรามีคลังเอาไว้เก็บเนี่ยมันก็ดีนะครับแต่แค่ว่าใน PoE สอง ของเรานะตอนนี้มันมีแค่สองประเภทเองนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเราจะซื้อมาทำไมดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าขวดยาเนี่ยเราก็เปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ option ที่ได้จากขวดยามันก็ยังมีไม่เยอะมากนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราอยากจะเก็บไว้เผื่อเอาไว้สับเปลี่ยนเนี่ยก็ก็ได้แหละแต่ว่าอันเนี้ยคือยังไม่จำเป็นนะครับและก็ถัดไปก็จะเป็นคลังพรีเมียมแบบคูณสี่นะครับซึ่งมันไม่ได้ต่างอะไรจากคลังพรีเมียมแบบปกตินะครับถ้าเป็นคลังพรีเมียมเนี่ยเราจะสามารถตั้งขายของลงในตลาดกลางได้ใช่ไหมทุกคนโดยการเอาไอเทมเข้ามาไว้ในคลังพรีเมียมเนาะจากนั้นกดคลิกขวาที่ไอเทมชิ้นนั้นนะครับแล้วก็เลือกว่าจะให้เป็นราคาที่ต่อรองได้หรือตายตัวไหมเนาะแล้วก็ใส่จำนวนแล้วก็สกุลเงินเข้าไปแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับแค่นี้ไอเทมของเราเนี่ยมันก็จะเข้าไปวางในเว็บเพจของตัวเกมแล้วนะครับผมอ่าอันนี้คือประโยชน์ของคลังพรีเมียมนะซึ่งคลังพรีเมียมเนี่ยมันก็จะมีสองประเภทเนาะก็คือแบบธรรมดาปกตินี่แหละสังเกตนะครับว่ามันจะมีช่องไม่เยอะเนาะไอเทมมันก็จะชิ้นใหญ่ๆนะครับผมแต่ทีเนี้ยพอเป็นคลังพรีเมียมแบบคูณสี่มันก็แค่ทำให้ช่องพวกนี้เนี่ยมันเยอะขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ไอเทมเนี่ยมันดูชิ้นเล็กลงนะครับอย่างเช่นอาวุธชิ้นนี้เนาะเห็นไหมพอวางปุ๊บมันก็จะเล็กนิดเดียวเองนะครับมันก็สามารถใส่ของได้เยอะโดยที่เราไม่ต้องซื้อคลังเยอะๆแบบนี้นะครับก็คือซื้อมาแค่ช่องเดียวเนี่ยเราสามารถวางไอเทมได้เท่ากับเรามีคลังพรีเมียมปกติธรรมดาเนี่ยถึงสี่ช่องนั่นเองเนาะเอออันนี้ก็คือคลังพรีเมียมแบบสี่เท่านั่นเองและสุดท้ายก็จะเป็นคลังแบบปกติธรรมดานะครับที่เราใส่ของได้เฉยๆแต่ว่าไม่สามารถทำการซื้อขายได้เนาะแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีแล้วนะผมอัปเกรดคลังธรรมดาทุกอันเนี่ยเป็นคลังพรีเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยไม่มีให้ดูเนาะอ่าโอเคอันนี้ก็คือรูปแบบคลังทั้งหมดเนาะที่ตัวเกมมีณตอนนี้นะครับทีนี้เรามาดูในตลาดกันนะครับว่าคลังไหนที่จำเป็นต้องซื้อบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเป็นแพ็คเริ่มต้นนะครับราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะเพื่อนๆก็จะได้แต้มมาประมาณสามร้อยใช่ไหมครับผมซึ่งมันไม่สามารถซื้อได้ทุกอันอยู่แล้วเนาะหรือเพื่อนๆอาจจะอยากเก็บเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นด้วยเนาะดังนั้นเราก็มาเลือกซื้อแค่อันที่มันจำเป็นจะเป็นก็พอนะครับผมโดยถ้าเป็นผมนะอันนี้คือตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะทุกคนครั้งแรกเลยที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อนะแล้วก็ได้ใช้บ่อยมากที่สุดก็คือคลังเงินตรานั่นเองนะครับผมก็จะลดราคาจากเจ็ดสิบห้าเนาะเหลือแค่หกสิบเท่านั้นนะครับอันเนี้ยเราได้ใช้บ่อยแทบจะได้ใช้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับเวลาเราฟาร์มของทำอะไรมาก็ตามเนาะอันนี้คือซื้อได้เลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะเพื่อนๆมาเล่นใหม่หรือยังไม่ได้ซื้อเนี่ยจัดอันนี้ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับแล้วทีนี้อันดับที่สองเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นคลังหินนะครับทุกคนเอาไว้เก็บพวกหินเสริมหยาบแล้วก็หินเสริม skill ต่างๆเนาะอันนี้มัน drop เยอะมากอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะอยากเก็บไว้ใช้ทีหลังนะและก็มันก็ได้ใช้บ่อยเหมือนกันเราต้องได้หยิบเข้าๆออกๆนะครับทุกคนผมก็เลยมองว่าคลังนี้เนี่ยมันค่อนข้างได้ใช้บ่อยแล้วก็คุ้มค่าที่จะซื้อมาใช้งานเนาะและก็ต่อไปจะเป็นคลังพรีเมียมนะครับผมแต่ว่าคลังพรีเมียมเนี่ยมันจะมี สอง แบบด้วยกันนะก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นการอัปเกรดคลังธรรมดาให้กลายเป็นคลังพรีเมียมนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้จะเติมเกมเพิ่มในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้อัปเกรดคลังธรรมดาให้มันเป็นคลังพรีเมียมนะแม้มันจะราคาถูกก็ตามนะครับเราเก็บคลังปกติของเราเนี่ยเอาไว้ใช้งานตามเดิมนั่นแหละดีแล้วนะครับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายของหรือว่าเทรดเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้ไปซื้อเป็นคลังพรีเมียมแยกออกมาอีกทีนึงเลยนะครับผมก็คืออันนี้เนาะราคา สามสิบ แต้มนะครับผมก็ซื้อแยกเป็นอีกแท็บหนึ่งมาเลยเนาะเป็นแท็บใหม่นะอย่างน้อยๆเราก็จะได้คลังใหม่เพิ่มเนาะได้ช่องใหม่เพิ่มเลยก็เป็นพรีเมียมโดยเฉพาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆคิดว่าอีอัปเกรดเนี่ยมันประหยัดมากกว่าเลยก็ไม่ได้อยากมีคลังธรรมดาเก็บไว้ด้วยก็อัปเกรดขึ้นไปเลยก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ยก็คือซื้อใหม่ดีกว่านะครับทุกคนโอเคหลักๆที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อจะมีอยู่แค่นี้นะครับที่เราได้ใช้กันบ่อยมากๆเลยเนาะส่วนคลังอื่นๆที่เหลือเนี่ยเอาจริงๆถ้ายังไม่ถึงช่วง end game เนี่ยแทบจะไม่มีความจำเป็นใดๆที่เราจะต้องซื้อเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถึงจุดๆหนึ่งที่เพื่อนๆจำเป็นต้องซื้อแล้วนะครับถามว่าอันต่อไปต้องซื้ออันไหนเนี่ยก็แนะนำเป็นคลังเก็บ essence เลยก็คลังเก็บ delirium นะเอออันนี้เดี๋ยวใน end game มันก็จะ drop ได้เยอะนะครับมันจะไม่มีที่เก็บเราก็ค่อยซื้อเก็บทีหลังก็ได้ส่วนไอที่ไม่ได้จำเป็นต้องซื้อเลยก็คือคลังเก็บสะสมไอเทม unique นะครับถ้าเราไม่ได้ชอบสะสมเราได้ unique มาเราก็อยากใช้เลยหรือเราอยากจะเอาไปขายเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นใดๆที่เราจะต้องซื้อตู้โชว์ของเนี่ยมาเก็บไว้นะครับทุกคนอันนี้มันเหมือนคุณค่าทางใจซะมากกว่านะและก็อีกอันนึงก็คือคลังเก็บขวดยานะครับอันนี้คือให้มองไว้ท้ายสุดเลยนะเรายังไม่ได้จำเป็นต้องใช้อะไรเลยสำหรับตอนนี้เนาะทีนี้มาดูพวกแพ็กอื่นๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงกันบ้างนะครับซึ่งมันก็เป็นคลังเดิมเหมือนกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นของกิลนั่นเองนะซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีกิลนะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของพวกนี้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมีกิลแล้วก็อยากจะใช้ของร่วมกันกับคนในกิลเนี่ยก็ค่อยมาซื้อก็ได้ซึ่งแต่ละอันมันก็ไม่ได้ต่างจากที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้เลยเนาะแล้วก็มันจะมีเพิ่มแท็บเก็บของอันนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นการซื้อคลังปกติเพิ่มเข้าไปนั่นเองเนาะถ้าเราไม่ได้อยากได้คลังพรีเมียมนะครับหรือเราอัปเกรดคลังปกติเป็นคลังพรีเมียมไปหมดแล้วและแบบเราอยากจะมีคลังธรรมดาเนี่ยเก็บไว้ด้วยสักอันสองอันเราก็ค่อยมาซื้ออันนี้เพิ่มได้เนาะเป็นคลังปกติที่ไม่สามารถลงขายของในตลาดได้นั่นเองนะครับและก็มันจะมีอีกแพ็คหนึ่งก็คือพวกคูณหกตรงนี้นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเพื่อนๆซื้อแท็บพรีเมียมคูณหกตรงนี้เนี่ยมันก็จะราคาถูกกว่าเพื่อนๆไปซื้อแท็บพรีเมียมปกติหกอันนั่นเองนะครับโอเคทีนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับมาดู trick เล็กๆน้อยๆในการใช้คลังกันบ้างเนาะสำหรับคลังเก็บของพวกนี้นะครับบางคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่เนาะอาจจะกังวลว่าเอ้ยเราซื้อให้ตัวละครนี้แล้วพอไปเริ่มเล่นตัวใหม่เนี่ยต้องซื้อใหม่อีกหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่นะคลังพวกนี้ใช้ร่วมกันได้กับทุกตัวละครทุกอย่างทุกชนิดเลยนะครับก็คือซื้อทีเดียวจบไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ใดๆทั้งสิ้นเพื่อนๆจะไปเล่นตัวละครใหม่เพิ่มอีกเป็นสิบ สิบตัวเนี่ยก็ใช้คลังร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับทุกคนอันนี้ก็สบายใจหายห่วงได้เลยเนาะแล้วทีนี้นะครับเวลาที่เพื่อนๆได้ไอเทมมานะสมมติว่าได้ไอเทมมาเยอะม มากๆนะครับปกติเนี่ยเวลาที่เราจะเก็บของเพื่อนๆอาจจะต้องเสียเวลาลากไปทีละอันทีละอันแบบนี้ใช่ไหมทุกคนมันมีคีย์ลัดที่ง่ายกว่านั้นนะครับก็คือให้เพื่อนๆกด Control ค้างไว้เลยนะครับแล้วก็คลิกเนาะเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บเข้าไปแบบรวดเร็วแบบนี้เลยนะครับผมรวมถึงการเอาออกมาจากคลังด้วยก็เช่นกันนะครับเราสามารถกด Control ค้างไว้แล้วก็กดคลิกเนาะมันก็จะเป็นการเอาออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ถามว่าเวลาที่เราจะเก็บโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเป็นคลังชนิดนั้นๆน่ะทำยังไงนะครับเหมือนที่ผมทำแบบเมื่อกี้เนาะบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็คือเราสามารถตั้งค่าได้นะครับโดยการกดคลิกขวาที่คลังนั้นๆเนาะซึ่งตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสีแท็บพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะตามที่เพื่อนๆชอบนะครับแล้วทีเนี้ยให้เพื่อนๆติ๊กไว้ด้วยว่าคลังตรงนี้เนี่ยมันเป็นคลังประเภทอะไรเอาไว้เก็บอะไรนั่นเองนะครับถ้าเป็นคลังเงินตราแล้วก็ติ๊กไว้ด้วยว่ามันเป็นเงินตรานอกจากนั้นกดติ๊กถูกไว้นะครับผมแล้วทีนี้สมมติว่าเพื่อนๆเก็บหิน skill หน้านี้อยู่นะครับอ่ะเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปแล้วก็มันมีพวกเงินตราต่างๆที่เราต้องเก็บด้วยแล้วก็คลิกไปเลยเห็นไหมครับมันก็จะเด้งไปหน้าคลังนั้นๆให้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเลือกก่อนให้เสียเวลานะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้กับทุกๆคลังเลยนะครับผมแล้วทีนี้ถามว่าแถบด้านขวาตรงนี้เอาออกมายังไงนะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยเนาะมันจะมีลูกศรลงล่างอยู่นะครับเราก็กดมาทีนึงอ่ามันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็เวลาที่เพื่อนๆอยากจะย้ายคลังก็ลากได้เลยนะครับเนี่ยอยากให้ไอเทม unique มันอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็กดค้างนะแล้วก็ลากตามที่เราอยากจะให้มันอยู่ได้เลยนะครับครั้งนี้เป็นคลังที่หนึ่งเนาะอยากให้มันไปอยู่ล่างสุดอะไรเงี้ยก็เลือกได้ตามสะดวกสบายนะครับทุกคนเออแล้วก็ตรงคลังเนี่ยมันจะมีเป็นรูปเหรียญกับไม่มีใช่ไหมทุกคนอันนี้เป็นคลังพรีเมียมทั้งหมดนะซึ่งถ้าคลังไหนมันมีเป็นรูปเงินแบบนี้นะครับหมายความว่าคลังเนี้ยเราเปิดให้มันเป็นสาธารณะนั่นเองซึ่งเวลาที่เราจะตั้งของเพื่อซื้อขายเนี่ยเราก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับถ้าเราไม่ได้เปิดไว้เราก็จะตั้งขายไอเทมพวกนี้ยังไม่ได้นะเราจะต้องมาคลิกขวาที่คลังนั้นแล้วก็ติ๊กให้มันเป็นสาธารณะก่อนเนาะแล้วก็มันจะมีรูปเงินขึ้นมานะครับจากนั้นไอเทมในคลังนั้นๆเนี่ยมันก็จะสามารถตั้งราคาเพื่อเอาไปขายในตลาดได้นั่นเองเออเดี๋ยวก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับให้ติ๊กถูกทั้งสองอันไว้เลยเนาะคือถ้าเพื่อนๆทำแบบที่ผมสอนแล้วมันยังกดไม่ได้เนี่ยก็คือเราต้องมาตั้งค่าแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้ลืมบอกไปนะเมื่อกี้อย่าลืมเข้ามาติ๊กถูกกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของโฟลเดอร์เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำคลังนั้นอ่าให้มันเป็นแยกย่อยออกมาได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะมีโฟลเดอร์บอกอยู่นะครับว่าด้านล่างพวกนี้หรือว่าคลังนี้อะไรแบบนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์หมวดหมู่ไหนเนาะถ้าเราอยากจะเรียงอันดับหมวดหมู่ให้ดีนะครับให้มันเข้าใจง่ายตามความเข้าใจของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วก็จัดเรียงตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยเนาะแล้วก็วิธีลบโฟลเดอร์นะครับก็คือคลิกขวาที่โฟลเดอร์นั้นนะแล้วก็เลือกเป็นลบโฟลเดอร์ได้เลยนะครับนี่แบบนี้คลังของเรามันก็จะกลับออกมาเหมือนเดิมนะครับโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับคลังต่างๆเนาะคลังไหนทำอะไรได้บ้างแล้วเราควรจะซื้อคลังไหนก่อนดีนะครับรวมถึงที่ในการใช้งานคลังต่างๆนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะก็ลองเอาไปปรับใช้งานกันดูนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ